ทุนทำไมไม่ใช่แค่เงิน บทความนี้พูดถึงโค้ก Red Bull หรือกระทิงแดงบ้านเรา พูดถึงสิงห์ พูดถึง Kindle พูดถึง M150 บทความนี้ตีพิมพ์ลงในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 คนอ่านถึงตอนนี้ 1,459 คน เวลาในการอ่าน 2 นาที แต่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง วิเคราะห์ให้เห็น ชวนคิดชวนคุย สำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะที่เป็นธุรกิจครอบครัวว่า เงินทุนเป็นเรื่องสำคัญก็จริง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องเดียว ที่ผู้ประกอบการจะนำมาใช้ในการสร้างธุรกิจ เพื่อเติบโต ทุนนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่ว่าเป็นทุนทางปัญญา ทุนทางเวลา เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่ใช้ในการปลุกปั้นธุรกิจ ให้เติบโต บทความนี้จะนำประสบการณ์ธุรกิจในอดีตที่เติบโตมาจนถึงปัจจุบัน ที่มีอายุร่วม100 ปี เริ่มต้นด้วย โค้ก เกิดขึ้นในอเมริกาย้อนหลังกลับไปประมาณ 130 ปี ในคริสตศักราช 1886 โค้กหรือว่าโคคาโคล่านี่เริ่มต้นธุรกิจจากบริษัทยา pharmacy ในอเมริกาแล้วก็พัฒนาเป็นเครื่องดื่มแนวใหม่ในยุคนั้น โค้กเองต้องการทุนในการขยายกิจการ เจ้าของเดิมเองซึ่งเป็นเภสัชกรเนี่ยก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือแต่ว่า100 กว่าปีลองนึกภาพสิครับ จากเภสัชกรเป็น starter เป็นคนที่เริ่มต้น แล้วก็พ่วงด้วย Product ซึ่งเป็นสินค้าใหม่นะเวลานั้นนะ100 กว่าปี สินค้าใหม่ ลองนึกภาพนะเวลานั้นเนี่ยมีน้ำแข็งหรือยัง100 กว่าปีที่แล้วนะครับ น้ำแข็งเนี่ยต้องไป ลาก ภูเขาน้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือเลยแล้วก็ เอาขึ้นมาบนแผ่นดิน ตอนที่ลากมา จนถึงแผ่นดินเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง สินค้าใหม่ในยุคนั้น ต้องตอบสนอง pain point ของผู้บริโภค ในยุคนั้นคือต้องการความหวานความซ่าความเย็น โค้กก็ได้พัฒนาแล้วก็ขยายผลการลงทุนด้วยการสร้าง business model ขึ้นมาในยุคนั้นเรียกว่า bottling franchise คือให้สิทธิ์ในการผลิตบรรจุขวด ภายใต้ Brand สินค้าของโค้ก และสุดท้าย ก็ใช้ไปได้ทั่วโลกนะครับเป๊ปซี่ก็เดินตามนั้น หรือแม้แต่ของไทยก็เอสโคล่าก็เป็นแบบนั้น Business Model อันใหม่นี้ที่เรียกว่า Bottling Franchise เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนในอดีต เราพูดถึงยุค100กว่าปี การคิดสิ่งใหม่แตกต่างจากเดิม เรียกเมื่อ100กว่าปี เรียกได้ว่าก็เป็นสตาร์ทอัพ แล้วจากนั้นก็ขยายกิจการไปทั่วประเทศอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็คือ Level Up และจากนั้นก็ไปทั่วโลกเรียกว่า Scale Up อยู่ที่ว่า สินค้านั้นธุรกิจนั้น Scalable ขยาย ไปในไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่า ข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจของโค้ก ในฐานะสตาร์ทอัพรุ่นพี่มา100กว่าปีก่อน คือประสบการณ์ใหม่ สร้างน้ำหวานซ่า น้ำหวานนะหวานก็หวานอยู่แล้วนะใส่ความซ่าเข้าไปก็ใช้ สูตรทางวิทยาศาสตร์ ใช้เคมีอะไรก็ว่ากันไปอัดก๊าซเข้าไปเสิร์ฟด้วยความเย็น สดชื่น ลูกค้าเองไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน ดังนั้นถ้าใช้ความคิดเดิมๆประสบการณ์เดิมจะไม่เกิดสินค้า ใหม่จะไม่เกิดสินค้านำตลาด จะไม่เกิด Product ที่ lead market แต่ก็ยังอยู่ใน Red Ocean ที่สู้กันเลือดสาด การที่สร้างสินค้าใหม่ที่นำตลาด กำลังกลายเป็นผู้นำตลาดเข้าสู่ Blue Ocean หรือ White Ocean ในที่สุดคือไม่มีคู่แข่งเลย ถ้าหากเราไม่เปลี่ยน ถ้าหากเรายังคงใช้สินค้าเดิมที่เป็น Me Too Business Me Too คือใครทำมาฉันทำด้วย เปรียบเทียบสตาร์ทอัพ ของไทย กระทิงแดง ย้อนหลังกลับไปในคริสต์ศักราชปี 1968 วันนี้ก็ 55 ปีโดยประมาณ ทั่วโลกรู้จักในนาม Red Bull เริ่มต้นจากบริษัทยาเป็น pharmacy ไม่ต่างจากโค้กเลย ในไทย ปัจจุบันเรา คุ้นเคยนะ TCP นะฮะ ยังมีคำว่า P อยู่นะ Pharmaceutical เนี่ยนะ แต่ก็พยายามเปลี่ยน Brand ให้เป็น TCP ซึ่งไม่ใช่บริษัทยาอย่างเดียวทำอย่างอื่นนะ กระทิงแดงในยุคนั้นเนี่ย เริ่มต้นในไทยแล้วก็จับมือกับ หุ้นส่วน Joint Venture ในยุโรปในออสเตรียนะครับ จากนั้นก็ขยายกิจการไปทั่วโลกเข้าไปสู่ วงการ X Game X กีฬา นะแล้วก็กีฬาหลากหลายเลย นะครับรถแข่ง มีอะไรกัน ที่เป็น รถจักรยานวิบากอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้กระทิงแดง จากนั้นมาดูอีก M150 M150 เกิดขึ้น จากโอสถสภาต้องอธิบายก่อนโอสถสภาเนี่ย130 กว่าปีละ แต่โอสถสภาในอดีตเนี่ยได้เอา Brand ของญี่ปุ่นชื่อว่าลิโพวิตันดีมา จากนั้นก็พัฒนา Brand ตัวเองขึ้นมา ก็เป็นธุรกิจยาชื่อว่าโอสถสภา จากยาขยับนิดนึงก็เป็น M150 กิจการ100 ปี กิจการ100 ปีนะฮะ เริ่มต้นจากบริษัทยา ปรับเปลี่ยนสินค้าเป็น Product Startup ด้วยทุนตัวเองแล้วก็ขยายกิจการ ไม่น่าเชื่อ เพียงแค่ปรับสูตรทางเคมีในการผลิตยาน้ำ ก็จะได้เครื่องดื่มชูกำลังที่เป็น Energy Drink เป็นสินค้าใหม่ ปรากฏการณ์ Product Startup ยืนยันว่าถ้าท่านคิดต่าง มันใช้ได้จริงและเกิดขึ้นจริงในโลกธุรกิจ Startup อาจไม่ได้เกิดจากธุรกิจตั้งต้นใหม่ แต่สามารถ spin off แยกออกไป spin คือหมุนหมุนหมุนแล้วก็แยกออกไป หมุนแล้วเหวี่ยงออกไป ให้เป็น Product Startup ได้ แล้วก็เติบโต จากธุรกิจเดิมเช่นกระทิงแดงและ M150 มาดูสิงห์เบียร์สิงห์เนี่ยแหละครับ เริ่มต้นกิจการเบียร์ไทยเป็น Business Startup ในปีคริสตศักราช 1933 วันนี้ก็ 90 ปีเข้าไปละ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ กลุ่มสิงห์ทำอะไรครับ กลุ่มสิงห์ทำอะไรพระยาภิรมย์ภักดีเนี่ยท่านทำอะไร ท่านทำกิจการ เรือข้ามฟากไปน้ำเจ้าพระยา ชื่อว่าเรือเมขาว มีคู่แข่งมาก เจ้าของก็ในยุคนั้นนะแสวงหาโอกาสใหม่ ก็รู้จักกับเบียร์เยอรมันนะครับ ก็ไปทำกิจการใหม่ที่ออกนอก comfort zone ไปเลย เพราะว่าเป็นเบียร์ไทยรายแรก ถ้าลองนึกภาพสิครับ ก่อนปี 2475 ออกนอก comfort zone ของกิจการเรือข้ามฟาก ซึ่งมีคู่แข่งเข้ามาท้าทายแข่งด้วยเยอะๆนะครับ ไปทำกิจการที่ไม่มีคู่แข่งเลย แล้วก็กลายเป็นผู้นำตลาดอยู่หลายสิบปีนะเบียร์สิงห์นะครับ เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้นะ ถ้าไปเทียบของต่างประเทศ เราก็จะเห็นว่า Kindle เกิดขึ้นในโลกนี้ประมาณปีคริสตศักราช 2007 2007 เป็นเครื่องอ่านหนังสือ ที่เรียกว่าเป็น Product Startup ที่แยกออกมาจาก Amazon Amazon ขายอะไรขายหนังสือ ขายสินค้าออนไลน์ ดังนั้นคนที่มอง mission นี้มี vision ที่มองออกไปไกลๆ เขาต้องการเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป และเชื่อมโยงระหว่างจุดที่อ่านออฟไลน์กับออนไลน์ แล้วก็เกิดประสบการณ์ใหม่ เกิด new experience เกิดการอ่านหนังสือที่ไม่ต้องพกหนังสือไปเยอะๆ แต่มีหนังสือเป็นพันๆหมื่นๆเล่ม อ่านออฟไลน์ออนไลน์ก็ได้ประสบการณ์นี้เรียกว่าท้าทายสตาร์ทอัพรายอื่น ให้ดูเลยครับว่าช่องว่างที่ขาดหายไปหาเจอป่ะ แล้วก็หาจุดเกาะเกี่ยวที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ ให้มันเกิดเป็น new business ได้ ในบทความนี้ขึ้นหัวข้อใหม่ว่าเงินทุนอย่างเดียวสร้างธุรกิจได้จริงหรือ ต้องการสื่อสารแบบนี้ครับ ตัวอย่างสตาร์ทอัพในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเบียร์สิงห์ Red Bull M150 หรือ Kindle ล้วนเกิดจากทุนทางปัญญาหรือที่เรียกว่า intellectual capital คือมีความคิดสร้างสรรค์มาก่อน แล้วก็เสริมด้วยการคิดออกนอกกรอบ ตามด้วยเงินทุน สร้างให้เป็นธุรกิจแล้วก็ตามด้วยผลกำไรแล้วก็เติบโตในที่สุด ทุนทางปัญญานี้ หนีไม่พ้นต้องมีทุนทางเวลา Time Capital เจ้าของกิจการต้องใช้นะ เพื่อปลุกปั้นเพื่อสร้างกิจการให้เจริญเติบโตมั่นคงใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นเบียร์สิงห์นี่ ก็หลาย90 ปี Red Bull นี่55 ปี M150 นี่38 ปี จนถึงวันนี้ปี 2566 ตลอดเวลาหลายสิบปี สะท้อนให้เห็นถึงว่าการใช้เวลาเป็นทุน แข่งใหม่เนี่ยใครๆก็แข่งได้ แต่แข่งเก่าเนี่ยแข่งยากมากแข่งความเก่าแก่ แข่งความเก่าแก่แข่งยากมากก่อนหน้านี้ผมเคยเขียนบทความ พูดเรื่องศรีจันทร์70 กว่าปี แล้วก็เล่าให้เห็นเลยว่า ใครจะย้อนเวลาไปเริ่มต้นใน70 กว่าปี เริ่มต้นก็เริ่มได้วันนี้เท่านั้น ดังนั้นหากเริ่มก่อน เราได้เปรียบ หากไม่เริ่มวันนี้ก่อนจะไม่มีจุดตั้งต้นของความเก่าแก่ นะครับ ลองมาดูครับ หากเราเทียบปัจจุบัน นะครับ Microsoft ก็ทำอะไร Windows Facebook เจ้าของกิจการเนี่ยยอมสละตัวเองไม่ไปเรียนหนังสือต่อนะ ฮะ แล้วก็เดิมพัน เลยนะเรียกว่าเดิมพันเลยที่จะหยุดเรียนแล้วก็เลิกเรียนเพื่อทุ่มเวลาในการสร้างธุรกิจเรารู้จักละMicrosoft เนี่ยคุณบิลเกตเขาเนี่ย Facebook ก็ Mark Zuckerberg ดังนั้นถ้าเกิด2คนนี้ถอดใจ ก็จะไม่เห็นธุรกิจไม่มีสิ่งใหม่ในตลาดให้เราเห็นเลย ดังนั้นสตาร์ทอัพต้องท่องคาถา ไม่ยอมแพ้ และต้องมีใจสู้ winning mindset เหมือนเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะไม่ตายง่าย เราต้องอยู่ในเกมให้นานที่สุด เราต้องเป็น the last man standing ล้มเป็นคนสุดท้าย ในบทความนี้ ต้องการให้ ท่านเชื่อมโยงให้ได้ว่าสมการสำคัญของสตาร์ทอัพ เอาไปใช้กับธุรกิจครอบครัวเอาไปใช้กับตัวผู้ประกอบการได้ว่าการสร้างทุนทางปัญญาผ่านทุนเวลา ผสมผสานกับเงินทุน ทำให้เกิดธุรกิจที่เติบโต เงินทุนอย่างเดียวไม่สามารถทำให้กิจการมันเติบโตไปได้มันต้องมีประกอบร่างกับ intellectual capital ทุนทางปัญญาและทุนทางเวลาเพื่อให้เกิด business model ใหม่ๆเกิดเป็น new business สร้าง product champion สร้าง service champion แล้วส่งให้ service เรา product เราเป็นการค้าขายที่ไม่มีพรมแดน ที่ไม่มี time zone ขายได้ทั่วโลกนั่นคือออนไลน์หรือ e-commerce ในที่สุด ขอบคุณสำหรับ การติดตามบทความ ยังมีบทความอีกไม่น้อยหลายสิบบทความสำหรับผู้ประกอบการและธุรกิจครอบครัว ขอบคุณครับ